พอดีลูกค้าถามเรื่องใบพัดว่าทำไมยังไม่ได้อะไรเงี้ย
เจ้าของเองแท้ ทำไมให้ของมาไม่ครบเนี่ย
เข้าใจไหม
พี่ตอนเนี้ยลูกค้าวีนใหญ่เลย
ไม่ใช่หรอกพี่เขาไม่เท่าไหร่แต่แฟนเขาอะดิไอ้บิลแรกพี่ชำระเงินไป500,000กว่าแต่ยอดมันแค่400,000กว่าใช่ไหม
ต้องไปถามคนชำระเงิน
ไม่ใช่อะไรอะแฟนเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านโซลาร์เซลล์โดรนนะครับอันนี้ช่วง ในเมืองตอนนี้คือวุ่นวายมาก
โดนผมแน่
โดนผมแน่อันนี้ผมเตรียมกับลูกค้าไว้แล้วนะคือ <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะแกล้งไงเดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลไปที่ร้านบอกว่าให้พี่เขาคุยว่าของได้ไม่ครบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
คุณโดนผมแน่
โดนแน่
น้องพนักงานที่ร้านเจอผมแน่
อันนี้เป็น
ค่ะ
ฮัลโหลพี่มิ้น
ฮะ
อยู่ร้านปะ
อยู่
พอดีลูกค้าถามเรื่องใบพัดว่าทำไมยังไม่ได้อะไรเงี้ยมัน
เจ้าของเองแท้
ใบพัดพี่คันชิต
ใช่ไหมพี่ควรชิดอะใช่
ที่ว่าเป็นของแถม ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ยังไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะ
พี่รบกวนเปิดกล้องหน่อยพี่คนชิดเขาจะขอคุยด้วยครับ
เดี๋ยวพี่ลองคุยกับพี่เขานะ
อันแน่
ค่ะพี่คันชิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมให้ของมาไม่ครบเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาไปให้เดี๋ยวหนูเอาไปให้พอดีลืมบอกบัญชีให้เบิกไป
นะ นะ
ขอโทษทีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววิ่งไปให้นะเดี๋ยววิ่งไปให้
เมื่อไหร่ได้ไวไหมเนี่ย
ได้ไวไหม ผู้จัดการว่างไหมวันนี้ เดี๋ยวถ้าวันนี้เดี๋ยวไม่ติดลูกค้าเดี๋ยวช่วงบ่ายหนูเอาเข้าไปให้ นะ
ป้ายด้วยนะป้ายก็ยังไม่ได้เลยนะ
ได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวไปตามให้นะ
ไม่อยากได้ของแถมด้วยไอ้นั้นอีกอะก๊อกเกิ๊กอะไรก๊อกเกิ๊กอะไร
ก๊อกเก๊กอะไร
ที่ถังน้ำถังเริ่มเนี่ย
อ๋อก็คือยังไม่มีของแถมไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ต้องห่วง <laughs> เดี๋ยว
ฮะ
วินดูให้นะ
<laughs> เร็วๆนะอย่ามัว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะได้ใช้เนี่ยโอ้โหตัวนี้เปิดจะได้เปิดก๊อกซื้อหาซื้อทรงซื้อสายมาทำเดินสายให้มัน
อ๋อ โอเค
คล่องแคล่ว
เข้าใจไหม
พี่ตอนเนี้ยลูกค้าวีนใหญ่เลย
ไม่ใช่หรอกพี่เขาไม่เท่าไหร่แต่แฟนเขาอะดิ
พี่หน่อยเหรอ
อืม เมื่อพวกผมยับกันเลยเนี่ยพี่
เดี๋ยว
แจ้งผมก่อนนะที่หลัง อย่างเงี้ยพวกผมโดนกันเยอะยับด้วยตอนเนี้ย
อ้าวแล้วที่บ้านเฮียไม่ได้เบิกอะไรออกไปให้เหรอ
คือไอ้ใบบินจากที่ร้านกับใบ
ใบเสร็จ
ที่สำนักงานมันไม่ตรงกันไง อุ้ย
อันไหน
ได้ยินป่ะ
ยอดมันไม่ตรงด้วยไม่ใช่เลย
กินจริงๆไอ้ยา
ตอนนี้ยอดที่สองก็คือยอด448นะถูกต้องแล้วยอดแรกอะตัดทิ้งเพราะว่ายังไม่ได้รวมส่วนลดยังไม่ได้ลดให้เขา
อ่าฮะ
เอานู่นมั้ง
แต่
แต่ราคาที่ถูกต้องก็คือ
ไปไหมแกได้มาปะล่ะ
ใช่
น้ำนี่นะเอ็ม
ไหมพี่ ไอ้บิลแรกพี่ชำระเงินไป500,000กว่าแต่ยอดมันแค่400,000กว่าใช่ไหม พี่ลองคุย
ไม่รู้นี่ลืมไปแล้วต้องไปถามคนชำระเงิน
ไม่ใช่อะไรอะแฟนเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อ๋อโอเคเดี๋ยวมิ้นโทรหามิ้นถามพี่คันชิตโทรหาพี่หน่อยเบอร์ไหนได้บ้าง
มีเบอร์เดียวแหละเบอร์เดียวอะที่จดไปให้อะ
อ๋อให้หนูโทรหาพี่หน่อยได้เลยใช่ไหมคะ
โทรลองโทรเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูโทรคุยกับพี่หน่อยค่ะ
เอาแล้ว เมื่อกี้พี่เขาติดหัวเราะไงถ้าเกิดพี่เขาไม่หัวเราะแบบขอวันนี้นะวันนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะได้ไง
เดี๋ยวมันจะร้องไห้กันแล้วครับ
<laughs> เฮ้ยจะโทรหาเฮียป่าวะ
แจ้งมันจะร้องไห้แล้ว
ก็จะร้องไห้แล้วหน้าจ้อย
โทรหามันเลย เดี๋ยวผมโทรเอง
คะ
เปล่าไม่มีไรแกล้งเล่นกันเฉยๆเนี่ย ทีมงานชอบแกล้ง
คุณโดนผมแน่ คุณโดนผมเข้าแล้ว
พวกบอกจัดเต็มให้หน่อยจัดเต็มให้หน่อยว่างั้นอ่ะ
ไม่เครียดแทนนะว่าลูกค้าจะไม่โอเคไง
เออ
โอเอโอเอ
โอเค ลูกค้าโอเค
ตาเกมบวมแล้วนะครับ
ต่อไปแล้วไปแล้ว
เคลียร์กำลังเคลียร์เอกสารเลยว่าอันไหนของพี่ขาดไป
อ๋อ
คุณ
เคลียร์ให้ด้วยนะ
เห็นอะไรไหมเนี่ยคุณเห็นอะไรบ้าง
เป็นไร ไม่พี่เขาจะให้โทรมาให้กำลังใจเห็นพนัก
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
ร้องไห้เลย
งานในร้าน พนักงานในร้านเหนื่อยไงพี่ก็ให้กำลังใจเนี่ย
พี่ไม่รู้เรื่องนะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ถือกล้องเฉย
อ่ะ กดไลค์ให้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ
กลัวพี่คันชิตไม่โอเคเนอะ
โอเคโอเค
คุณโดนผมแล้วนะครับ
ทีมงานชอบแกล้ง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอเคแกล้งน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหล
ร้องไห้กันไปทีเดียวครับ
ร้องไห้เลยเมื่อกี้เฮ้ยนั่นจะแบบให้แบบ ผมขอคุยกับผู้จัดการหน่อยคลิปนี้ก็จบคลิปครับกลัวจะโทรหาเฮียเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
เป็นมันไม่มีอะไรมากมาย